โอ้หาเกสรบักอือตัวผู้สิไป ผสมพันธุ์เกสรของมันเป็นหน่วย เอาไปสองอัน
ผสมตัวแม่มา
นี่เห็นเลยแล้วตัวนี้นี่มันนวลอยู่นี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 ่
นี่เยอะเยอะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่จ้ะตัวผู้จ้ะ
เออตัวตัวผู้สมมุติมีหน่วยเออ
อ่ะ เดี๋ยวจับไว้ให้อันนึงเอาแกะออกแกะออกแกะออก
อ๋อ
นี่ตัวแม่เพิ่นเป็นหน่วยจ้ะนี่เดี๋ยวเราผสมให้เบิ่ง
ผสมเกสร
ได้ผลอยู่เด้อจ้ะติดเต็มเลย
ผสมเกสรบักอื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยหน่วยใหญ่ด้วยหน่วยงามตัวนี้บักอื้อพันธุ์หยังนี่ นี่นี่นี่สมไปนี่ หมุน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 บ่ต้องเซ็ตบ่ต้องนี่ละเออ
อืมอืม
เข้าไปเลย
อืม
จุบไว้อ่า
อืม
เอาดอกนี่ต่อไปเดี๋ยวตัวตัวนี้ตัวนี้ด้วย
อ้าว เดี๋ยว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 สิถ่ายให้เบิ่งคักๆชัดๆอ้าว
นี่ก่อนสิใส่เฮาแกะมันออก
อืม
เอาตัวเอาตัวอันพะวอมันนี่เขาเอิ้นหยังนี่ พะวอมันนี่เหลืองๆนี่ โอ้ยวิตามินดีที่หนึ่งตัว สมหน่วยใดติดหน่วยนั่นมันพันธุ์ดีนะ นี่วิธีการสมก็สมจังซี่เด้อ นี่ นี่สมจังซี่
พ่อใหญ่เราเอาจำไว้เลยเด้อจ้ะ
จำจำไว้นี่ จำไว้โอ้ตัวนี้ยาวโพดเด็ดออก นี่
เดี๋ยวมันก็หุบเอา
จำไว้นี่ นี่ นี่มาจำไว้จังซี่ละ โดย
มื้ออื่น
มันแมลงทั่วไปสิมาสมบ่ได้แล้วนั่นหน่วยนึงหน่วยนั่นหน่วยนั่น
อู้นี่สองพุ่นเด้นี่สองพุ่นเด้นี่ตัวนี้
โอ
สองหน่วยพุ่น้เด้
เดี๋ยวหาหาหาดอกตัวผู้สิ ดอกตัวผู้ดอกตัวผู้
ตัวนี้ดิ ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยผู้แม่อุ้ยคือเรียงกันหลายหน่วยแท้
ดอกตัวผู้ ไม่ไม่มีดอกตัวผู้ โอ้ตัวนี้ทำแล้ว
ตัวนี้เฮ็ดแล้วบ่นี่ เบิ่งจะหน่วยเพิ่นพุ่นจ้ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พันธุ์อิหยังเขาเอิ้นน้ำเต้าบ่
นี่มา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  นี่เห็นแล้วดอกตัวตัวผู้
ตีแล้วจ้ะอยู่สองเฒ่าตายาย
นี่ นี่
ลูกสาวบ่ทันออกมาจากบ้าน
นี่
หาแนวเฮ็ดไป
นี่ นี่คือดอกตัวผู้เสียตัวนี้ผสม เกสรตัวเมียมาเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งใส่ละตัวใดเห็นเบิ่งหนึ่งหั่นโอ้ยมันอยู่ในแท้ นี่โอ้หน่วยงามด้วยนี่นะนี่นี่นี่ ใส่นี่เลย เออถ้าเออผสม จุบไปเลย อืม โอเค